และรางวัลแรกนะฮะที่เราจะมอบนะครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่งานนะครับเราจะขอมอบรางวัลฮาเกียรติยศ ให้กับผู้ชาย ที่สร้างคุณงามความดี เป็นต้นกำเนิดของตลกเป็นตลกคณะที่ยิ่งใหญ่ ท่านได้ปูทางเอาไว้โดยตัวผมเองผมก็ได้ใช้นามสกุลของ ตระกูลเชิญยิ้มด้วย
ครับผม
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านปรบมือให้กับท่านนี้ครับคุณโน้ตเชิญยิ้มครับ
แต่วันนี้พี่โน้ตไม่ได้มา
ไม่ได้มาอีกท่านหนึ่งครับจะไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ
ท่านนี้ก็เรียกว่าเป็นคนที่สร้างเชิญยิ้มเหมือนกันปรบมือดังๆให้ท่านครับเจเลเชิญยิ้มครับ
ต้นเลย เมื่อไหร่มึงจะเรียกกู
เอาพี่เป็ดไม่ไหวพี่นั่งก่อนผม
เรียกกูมาทำไมวะเนี่ย ให้กูมาเดินพรมแดงบ้านเดินบ่ายโมง
เอา
บ่ายโมงแล้วใส่สูทมึงคิดดูสิ นี่พรมแดงบ้านมึงเหรอเดินกันอยู่5 คน
ให้เกียรติครอบครัวให้เกียรติครอบครัว
มึงอะไรของมึงรายการอะไรของมึง
บริษัทฮา
หาไม่จำกัดมีอยู่แค่นี้เองเหรอ 4-5 คนเองเหรอ
เอาก็มีอยู่ 4-5 คนก่อนบ่ายเคยจัดอย่างนี้ไหมมึงอะ
อ้าวไอ้
โอเคนะครับ เสียงปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งครับดร.ธัญญาโพวิจิตรหรือพี่เป็ดเชิญยิ้มครับ
รางวัลฮาเกียรติยศดร.ธัญญาโพวิจิตร
ภูมิใจเลยนักหนาแค่ไก่ตัวเดียวนะ ผม
ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่าน
เห็นบอกจะมีงานคอนเสิร์ต
1 2 3 มีนาอย่าลืม39 ปีเชิญยิ้มนะครับผมเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
เฮ้ยพี่นี่คนละงานกันพี่มาโปรโมทอะไรตรงนี้เล่า
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว
นั่นมันงานคอนเสิร์ตอะไรที่พี่โปรโมทเนี่ย
ก็รู้ก็งานก็สดเชิญยิ้มไง
39 ปี
ก็39 ปีทำไมนุ้ย
แล้วมาโปรโมทได้ไงคนละงานแล้วแสดงที่ไหนเนี่ย
ก็แสดงกันที่นี่ไงเซ็นทรัลเวสเกตไง
โอ้ยจะเยอะไปแล้วซื้อบัตรได้ที่ไหนเนี่ย
ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์อะไรของมึงเนี่ยนุ้ย
เฮ้ย พี่จะฉวยโอกาสไปแล้ว
ไม่ได้ฉวยโอกาส
ในงานนั้นมีใครบ้าง
ก็มีหาไม่จำกัดไปไงบ้า ทำไมต้องมาทะเลาะกันแค่นี้วะ39 ปีเชิญยิ้มก็น่าจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง
พอแล้ว พี่จะเดินลงไปดีๆหรือจะให้ผมตบพี่ลงไป
บันดาลทำให้ท่านมีความสุข
ผมไม่ไหวจริงๆนะผมบอกตรง
นุ้ย
อ่ะทำไมไอ้เป็ดทำไม
โอ้ กูเป็นหัวหน้ามึงนะ
ไม่ใช่หัวพ่อกู ทำไมไอ้เป็ดทำไม
โอ้ยไอ้บอลนี่มันก้าวร้าว
ก้าวร้าวไม่ต้องตลกไม่เอาตลก
ทะเลาะทำไม
ไอ้เป็ด
มึงเรียกกูอีกคำ
ไอ้เป็ด
หนูยังจำชื่อพี่ได้ น่ารักจังเลยยังจำชื่อได้สบายขอบคุณนะขอบคุณรายการบริษัทฮาไม่จำกัดที่ให้เกียรติกับผมครับขอบคุณมากครับผม
โทษทีนะ